FLACKER F เป็นรถ hyper คันแรกของรัสเซียที่ออกแบบมาสำหรับการดริฟต์โดยเฉพาะ ภายในรถสปอร์ตคันนี้มีเครื่องยนต์ เจ็ดจุดหก ลิตร แปดร้อย เอช พี เครื่อง วี แอท จาก Mass Motorsport พร้อมกับโครงรถที่ทำมาจากชิ้นส่วนคาร์บอนและคาร์บอนเคฟลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Oh my God!
ซึ่งชิ้นส่วนมีน้ำหนักเพียง หนึ่ง ตันเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม CarXDriftRacing สอง แล้ววันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับผม CoNela สำหรับวันนี้ผมก็จะเอารถที่โกงที่สุดที่โหดที่สุดในเกมนี้มาดริฟให้ท่านผู้ชมดูในรายการดริฟชิวๆนะครับ ก็มีน้องๆขอมาบอกให้พี่เนี่ยช่วยเอารถคันนี้เนี่ยไปดริฟให้ดูหน่อยวันนี้จัดไปครับ พอดีพี่ก็อยากทำรถคันนี้อยู่พอดีนะ อืมแบบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จัดเลยแล้วกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ดูหน้าตารถคันนี้ว่าหน้าตารถที่โหดที่สุดในเกมมันมีหน้าตายังไงครับนี่ครับท่านผู้ชมดูกันเลยครับไอ้ FLACKER F รถดริฟในตำนานที่ทุกคนต้องถามหา คือแรงม้ามันจะเยอะไปไหน อืมดูดิ หนึ่งพันสองร้อยแรงม้าท่านผู้ชมดูด้านหลัง โอ้โห โหดจัด อืมเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดแต่งรถคันนี้ว่ามันมีชุดแต่งอะไรบ้างนะทุกคน อืมอ่าเข้ามาแล้วไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือรถคันนี้มันเป็นรถที่ limited edition นะครับทุกคนก็ไม่มีชุดแต่งอะไรเลยนะ อืมก็ซื้อมาห้าร้อยบาทก็ได้มีไม่แค่ตัวรถแค่นี้แหละ มึงอยากแต่งอะไรก็ไปแต่งเอาแค่ลายอย่างเดียวพอนะครับมันผมไม่ใช่บอกทุกคนนะคือแบบเกมมันบอกพวกเราอ่ะเออคือกูให้มึงรถคันเดียวแค่นี้พอละคุ้มละอืมคือรถมันโหดเกินไปนะทุกคนโอเคนะครับถ้าใครอยากได้เซ็ตจูนนี่ก็สามารถบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงขายไว้ให้ที่ Workshop นะครับทุกคนครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดอะไรก็กดกดกดไปเลยนะครับทุกคนนะโอเคเราจะเข้าไปดริฟที่ชิวกันเลยนะครับทุกคนครับไปแท้ มาครับทุกคนครับด่านแรกที่เราจะมาดริฟวันนี้มีชื่อว่า ฟิลตันไร โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกือบพลาดว่ะคือเอารถไม่อยู่ คือรถแรงมาเยอะจัดอือหือ ผมเกือบพลาดที่โค้งแรกแบบโอ้โหรถแรงมาเยอะดูเหยียบเหยียบนิดเดียวคือแบบรถมันจะหมุนเลยทุกคน โอ้โหดูดิดูดิอือหือ แรงเกินไป เกินไปบางทีเบาๆหน่อยก็ได้อือ อือหืออือหือ เหยียบคันเร่งทีคือจะแบบถลายข้างถนนอย่างเดียว คือเยอะจัดดูดิเกียร์สามวิ่งแบบจะสองร้อยเลยทุกคนดูดิโอ้โห แรงไปไหนวะเนี่ย นี่คือรถที่ขึ้นชื่อว่าโกงที่สุดนะครับอือหือผมบอกเลย อืมผมขอวิ่งแค่เกียร์สามพอแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอารถไม่อยู่นะครับคือรถมันมันโหดจริงๆอันนี้ผมยอมรับเลยว่ารถ คือเหยียบคันเร่งทีมันจะพุ่งอย่างเดียวครับคือมันแรงเกินไปผมว่า อืมเกียร์สามพอแล้วเกียร์สามพอแล้ว ไม่ไหวว่ะทุกคนไม่ไหวว่ะขึ้นเกียร์สี่นี่ผมแบบ อาจจะพลาดได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย รู้ชะตากรรมของผมดีอยู่แล้ว โอ้ย ผมว่าต้องขึ้นเกียร์สี่ว่ะมันขึ้นเนินมันอืดนิดนึง ค่อยๆย้ำคันเร่งเอาก็ได้อืมไม่ต้องกดคันเร่งค้าง อือหือ เฮ้ย โอ้โหเกือบเสียคูณ โอ้โหเมื่อกี้เกือบหลุดถนนอืมมันแรงเกินบางที อุ้ย ตรงนี้ดึงเบรกมืออืมมีกระตุกนิดนึงอืมไม่นิดนึงแหละเยอะเลย ตรงนี้โค้งในตำนาน โอ้โหไม่ชน คุมรถระดับ pro player อืมคอยในตำนาน โอ้โหผมแบบกลัวรถมันถลายว่ะทุกคนคือรถมันแรงจัดผมขอไปแบบเบาๆแล้วกันนะครับ โอ้แรงแรงแรงมันแรงเกินไปแล้วผมว่าอือหือเอารถไม่อยู่ไม่อยากจะอยู่เลย คือรถคันนี้นี่แบบเหยียบคันเร่งทีคือมันสามสองร้อยสามร้อยเลยนะ เบาๆได้เบาไอ้น้อง <laughs> เบาได้เบาไอ้น้องอือหือ คือนานๆจะได้จับมันทีไงก็อาจจะมีผิดพลาดหน่อยนะครับทุกคน โอเคด่านนี้เราก็ทำคะแนนไปได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คะแนนนะครับทุกคนโอ้โหผมแบบ หัวใจเต้นตุบตับตุบตับนะครับเวลาที่เล่นไปแล้วพูดไป หัวใจจะวายแรงเกินโอเคครับท่านผู้ชมครับมาครับด่านต่อมามีชื่อว่านะ Airfield ในตำนานของเรานั่นเองฮะ ด่านนี้ค่อนข้างจะแบบ drift ชิวๆได้อยู่นะ คือตามเมื่อกี้ไม่ชิวเลย กดดันมากกดดันจริงๆเอ้ยผมกดดันจริงๆคือแบบคุมรถแทบไม่อยากจะอยู่เลยอืม อือหือท่านผู้ชมดูองศาการเลี้ยวมันดิแบบ มันเลี้ยวได้เยอะมากรถคันนี้แบบอือหือดูดิ โอ้โห โอ้โห ผมว่าต้องใส่เกียร์ห้าวะไม่ไหววะ โอ้โหท่านผู้ชมดูดูดูแรงมันแรงเยอะขนาดไหน อือหือดีแบบเหมือนมันจะหมุนนะแต่มันไม่หมุนนะอืมคือรถมันหมุนจะหมุนแต่มันไม่หมุนนะคือรถมันเลี้ยวได้ดีมากๆอย่างที่พูดไปในต้นคลิปครับคือรถคันนี้มันทำออกแบบมาสำหรับการ drift โดยเฉพาะครับทุกคนคือมัน drift ดีจริงๆ โอ้โห นี่ขนาดผมแบบไม่ได้ตั้งใจเล่นมากๆนะครับถ้าผมตั้งใจเล่นนี่ด่านนี้ผมทำคะแนนได้แบบ หกหมื่นเจ็ดหมื่นเลยนะเนี่ย คุณผู้ชมดูมันเลี้ยวดิ โอ้โหแบบ สุดๆรถคันนี้สุดจริงๆแต่คือแบบคุมรถยากนิดนึง คือทางเล็กๆนี่แบบอืมกลัวจะชนมากเลยคันนี้ เอาใจยากจริงๆครับ คุณผู้ชมดูดิ แรงไม่แรงก็ดูเอาครับ แล้วข้อดีของมันคือมันเลี้ยวได้เยอะ อือหือหกหมื่นสอง โอ้โหหัวใจจะวายว่ะทุกคน ผมไม่ไหวแกไม่อยากจะขับรถคันนี้เลยคือมันแรงเกินมาท่านผู้ชมครับด่านต่อมาก็มีชื่อว่า Spring Stone ด่านที่แปดครับ อืมโค้งแรกคือคือเสียวโคตรๆโอ้โห เกียร์สี่ก็น่าจะเหลือๆแล้ว คือมันเลี้ยวดีมากรถคันนี้แล้วมันไม่หมุนด้วยดูดิ ท่านผู้ชมคงจะสังเกตได้คือเวลาที่ผมลงแรงเนี่ยผมจะชอบเอาคันนี้ไปลง ไม่ใช่ผมแค่คนเดียวนะ pro player แบบโหดๆอย่างเงี้ยคนที่คะแนนแรงแบบหมื่นสองหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นก็มีนะ คือมีแต่ FLACKER F นะครับมีแต่ FLACKER F คือโหดจริงอะไรจริงโอ้ ไม่อยากจะพูดถึงความโหดของมันแล้วครับทุกคน คือทุกคนก็น่าจะเห็นผลงานอันสุดโหดเหี้ยมของมันอยู่แล้วนะครับ ดูดิโอ้โหเลี้ยวเหมือนรถมันจะหมุนแต่มันไม่หมุนนะนี่แหละข้อดีของรถ tier ห้า คือมึงเลี้ยวให้ตายไงรถอย่างนี้หมุนยากชิบหายเลย เอออันนี้ผมจะพลาดละอืมได้อยู่ได้อยู่ พอดีผมมันอ่า ค่อนข้างจะชินในการขับ FLACKER F แล้วนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างจะขับบ่อยนะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้จับเท่าไหร่ส่วนมากไปจับรถ tier แบบ tier สาม tier สี่อะไรอย่างนี้ครับ ก็อาจจะไม่คุ้นมือหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าผมผิดพลาดประการใด โอ้ยโคตรโหด ตัวนี้ก็ อาร์ หนึ่ง อะ เออแล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่แม่งแดกยางที่หายไว้บอดเลยทุกคน ยางเส้นหนึ่งนี่สามารถเล่นได้แค่ตาหนึ่งนะครับดูดิยางมันจะหมดแล้วนะเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้เองนะ โอ้โห คือแบบดีแบบดีมาก ดีเกินมาครับเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นด่านที่ทางมันแคบๆดูบ้างว่าผมเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ไหมนะครับทุยไม่ใช่เกม Battle Royale นะ คือผมอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าทุกคนจะซื้อรถคันนี้เนี่ยทุกคนต้องขยันเล่นนะครับ ถามว่าทำไมต้องขยันเล่น นั่นก็เป็นเพราะว่ารถคันนี้มันแดกยางชิบหายไปวอดเลย คือตาหนึ่งนี่คือยางเส้นหนึ่งเส้นละ สองพันห้าร้อย หมดครับตาหนึ่ง ไม่หมดก็เกือบหมดนะเออไม่หมดก็เกือบหมดคือต้องเปลี่ยนใหม่เล่นสองตาไม่ได้แน่นอนรับประกัน ถ้าไม่ใช่พวกทางแบบรอบเดียวจบแบบเล็กๆนะทางเล็กๆโอ้โหทางแคบๆก็เอาเรื่องอยู่นะ ทางแคบๆก็เอาเรื่องอยู่นะ นั่นจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยเล่นเล่นได้ดีด้วยไงอืม ก็ธรรมดาครับ แหม <laughs> ถ้าผมจะโม้แล้วจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าผมเนี่ยพี่แม่งชอบโม้อะอะไรอย่างเงี้ย แหมมันก็ต้องแบบสร้างสีสันให้คนดูนะครับ อืม สไลด์ดีๆนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห คือมันสไลด์ได้เนียนมากๆเลยทุกคน ดูดิ เวลาเราจะแบบเปลี่ยนโค้งให้เราแบบปล่อยคันเร่งนะครับนี่เห็นไหมปล่อยคันเร่งปุ๊บอืมรถมันจะแบบเลี้ยวเร็วกว่าเดิม ค่อยๆเหยียบคันเร่งเอาอืม โอ้โหดีดีเกินบางที แต่รู้สึกว่าผมต้องไปปรับเรื่องระบบโช้คอีกนะเพราะว่าเวลาแบบมันตกหลุมมันเด้ง มันไม่มันไม่ smooth อ่ะ <laughs> ตรงนี้ก็ดีไม่ได้ กลัวรถชน สุดเกินมาครับด่านต่อมามีชื่อว่าซานปาเลโซด่านนี้ทางโคตรใหญ่โคตรกว้าง คือยางเส้นหนึ่งน่าจะหมดพอดีมั้งเท่าที่ผมจำได้นะ ดูดิอู้ย ดีดีมากครับ ยิ่งทางกว้างๆนี่คือ FLACKER F นี่ยิ่งแบบได้เปรียบคู่แข่งนะครับในเรื่องการรีบเก็บคะแนน แต่ผมว่าผมเล่นแค่เกียร์สี่ก็น่าจะพอแล้วนะครับทุกคน โอ้โหผมเสียวว่ะผมเสียวมันแหกโค้งจริงว่ะ อืมสวยๆไปสวยๆงั้นแหละ อืมหักเยอะๆเลย นั่นแหละ สวยไปสวยๆไป โอ้โห สุด ยิ่งทางกว้างๆ FLACKER S เนี่ยยิ่งได้เปรียบในเรื่องของการรีบเก็บคะแนน สวยๆไป หืม สุดจัดประหลัดบอกดูดิ โอ้โหนี่มันโค้งในตำนานนี่ว่ะ เบาได้เบาโอ้โหมีกระตุกนิดนึงเป็นไรไม่รู้เวลาทางเข้าโค้งนี่มันชอบกระตุกมากเลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร หรือว่าเป็นเพราะว่าผมปรับภาพสวยเกินไปมั้งอืมน่าจะแบบเกี่ยวกันอยู่นะ เพราะว่าเวลาที่ผมปรับภาพแบบต่ำๆอย่างเงี้ยมันลื่นนะแต่เวลาผมปรับปรับภาพสูงแล้วเหมือนโปรแกรมในคอมมันจะรับไม่ไหว เฮ้ย โอ้โหนี่มันโค้งในตำนาน อุ้ยเกือบหลุดโค้ง อือหือเฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบาไอ้น้องเบาได้เบา โอ้โหมาถึงตรงนี้คะแนนก็จะได้ อาร์ หนึ่ง แล้วโอ้ดูดิโกงแค่ไหนคะแนนอะ แบ็คแจ็คนี่คือยังเทียบไม่ได้ ทุกคนไม่ต้องพูดนะครับว่าแบ็คแจ็คนี่โหดเท่า FLACKER F คือทุกคนนี่ไม่ต้องพูดแบบว่า โอ้โหยกล้อ คือแบ็คแจ็คนี่มันเทียบอะไรไม่ได้กับ FLACKER F ในเรื่องการ drift เก็บคะแนนเลยนะครับทุกคนแต่พวกเรื่อง เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี เอส อย่างเงี้ยก็อาจจะ อีกเรื่องนึง แต่ถ้าเรื่องเก็บคะแนนนี่ คุณผู้ชมลองไปลง rank ดูครับ คือ rank ต่ำๆนี่ก็อาจจะเจอแต่แบ็คแจ็คแหละแต่ท่านผู้ชมลง rank สูงๆดู ท่านผู้ชมจะเจอ FLACKER F ล้วนๆ FLACKER F ล้วนๆ โหดเกินมาครับ ด่านต่อมามีชื่อว่าอะไรไม่รู้ <laughs> คือผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมพี่ถ้ามึงเก่งจริงทำไมไม่เล่นด่านคามิโรส คือผมอยากจะบอกทุกคนว่า ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่คือผมไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ คือถ้าเอารถ tier สี่ tier สามหรือว่า tier ห้าคันอื่นไปวิ่งเนี่ยพอได้แต่เอา FLACKER F ไปนี่แบบ โอกาสพลาดนี่สูงมาก คือทางคามิโรสนี่ทางเล็กแบบเล็กเกินไป ไม่เหมาะกับ FLACKER F ที่แรงมาเยอะเกิน โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก ผม ขับรถคันนี้เริ่มเหนื่อยว่ะทุกคน โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้ารถ FLACKER F รถที่โหดที่สุดในเกม CarX Drift ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้หรือเปล่านะครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ขอแค่คนละหนึ่งไลค์เท่านั้น โอเคก็อยากดูรถอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับ ชมคลิปผมจนจบคลิปนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจเลยนะครับโอเควันนี้ผมขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชม <laughs> ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับใครที่อยากได้เซ็ตจูนรถคันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลงขายไว้ให้นะครับโอเควันนี้ผมไปก่อนละ